สวัสดีท่านนะ วันนี้ CHANAVEE ไม่ได้อยู่พระประแดง ผมบุกจากพระประแดงมาเพื่อมาร้านลับนี้โดยเฉพาะเดี๋ยวผมบอกพี่กันนิดนึง นั่นน่ะ วัดหลวงพ่อโอภาสีอยู่ตรงนั้นเลยนะ ก่อนเข้าไปรับประทานหรือหลังรับประทานอาหารเสร็จเข้าไปกราบได้นะนี่เลย อาสมบางมดผมอยู่ที่ สุขนิเวศห้าเฟสสองบางมดนั่นเองวันนี้ต้องนำเสนอจริงๆนี่คือร้านลับ ราคาสบายกระเป๋า อาหารโคตรอร่อย บรรยากาศกลิ่นสะอาดมากๆคุณภาพจริงๆไม่มาไม่ได้ตาม CHANAVEE มาผมอยู่ที่ร้านยักษ์ปังปังที่บางมดนั่นเองไปเลยครับท่านผู้ชมนะ ชากาแฟเครื่องดื่มสเต็กอาหารของข้าวของหวานเลิศ เลิศจริงๆผมมาแล้วสี่ครั้ง <laughs> ลุยเลยที่จอดรถเยอะแยะนะครับอย่าลืม สุขนิเวศห้าเฟสสอง ตรงวัดหลวงพ่อโอภาสินนั่นเองนะตามมา ท่านจะรับประทานข้างนอกก็ได้นะได้หมดนะครับหรือชอบบรรยากาศห้องแอร์เย็นๆกลิ่นคลีนสะอาดสะอาดจริงๆด้านในก็มีตามไปเลยครับนะ ถอดรองเท้าก่อนท่านผู้ชม เลิศ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญครับ
สวัสดีพิธาครับขออนุญาตติดไมค์ครับพิธาครับ
สวัสดีครับ ครับ
พิธาครับ CHANAVEE กับพี่เนี่ยอยู่ที่ร้านอะไรครับ
ครับผม ร้านยักษ์ปังปังครับ
ที่บางมดเราใกล้ๆกับวัดหลวงพ่อโอภาสีเลยนะครับทำบุญเสร็จมารับประทานต่อหรือจะรับประทานก่อนแล้วไปทำบุญก็ได้อีกเช่นกัน โอ้โห กิน ไม่ใช่กลิ่นสะอาดเดียวนะ
ครับผม
กลิ่นโคตรสะอาด
ครับผม
ด้านหน้านี่ก็คือ coffee shop
ครับผม
ของคาวของหวานพร้อม ผมนำเสนอแค่นี้ก่อนตอนนี้เพราะว่าท่านดู
ครับผม ครับ
ของจริงราคาสบายกระเป๋าของคาวก็เลิศของหวานก็อร่อยแจ่มจริงๆนะครับอันนี้เราเปิดมา ประมาณ
อันนี้เข้าปีที่หกแล้วครับ
ปีที่หกแล้ว
ครับผม
แต่ผมต้องบอกนี้ก่อนสิ่งที่ท่านจะเข้ามานะครับท่านจะพบกับความประทับใจคือกลิ่นมันคลีนสะอาดจริงๆและ เห็นโต๊ะมีแค่นี้เต็มนะครับบอกไว้ก่อนผมต้องพอจังหวะที่คนไม่มีจริงๆ
ครับผม
นะครับ ความเป็นยักษ์ปังๆมันมาจากไหนครับพี่
ยักษ์ก็คือแต่ก่อนนี้เราขายของที่อยู่อยู่ที่จตุจักรครับเพราะว่าเราเริ่มจากตัวขนมปังอบของเราก่อน
ครับ อ๋อ
ใช่ครับ อันนี้เราขายที่จตุจักร ครับผมแล้วเราก็ไปอบที่ร้านที่จตุจักรเลยแล้วก็ด้วยความที่จตุจักรเราก็เลยอยาก
อ๋อ
present ความเป็นไทยเราก็เลยเอายักษ์
อ๋อ
มาเป็นตัวแทนแล้วก็ความความ inspire ก็คือยักษ์กินเยอะ
อ๋ออ่ะ
อ่าสามารถกินได้ทุกคนทุกอย่าง everything ของเราจะเป็นยักษ์รวมกับหนุมาน
อ๋อครับ
ครับผมตอนนี้เราขายขนมปังก็เลยเป็นยักษ์ปังปังเป็นเป็นที่มาครับผม
อ๋อ ที่มาคืออย่างนี้นั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับ
ครับผม
คือ ผมก็มาบ่อยเหลือเกินแต่ผมก็ประทับใจที่นี่อ่ะตอนนี้พี่ถาเชิญชวนท่านผู้ชมฝากร้านยักษ์ปังไปท่านผู้ชมหน่อยพี่ถาครับ
ครับ ครับผมถ้านึกถึงความอร่อยนะครับนึกถึงยักษ์ปังปังชื่อนี้มีแต่ของอร่อยครับ
การันตีด้วยลิ้นผมท่านมาแล้วท่านไม่ผิดหวังแน่นอนยังไงขอให้การพี่ถาเฮงๆปังๆนะครับผม
ครับผม ขอบคุณครับเช่นกันครับขอบคุณครับ
คือไม่มาไม่ได้นี่คือร้านที่ผมจะต้องนำเสนอนั่นเอง ไปที่ไหนอ่ะของอร่อยก็หาได้นะครับแต่ความประทับใจการเสพบรรยากาศที่นี่พร้อมแล้วกับทุกคนนั่นเองฝากไว้ด้วยนะครับนะ
ครับ ครับผมของเราต้องบอกก่อนว่าของเราทำกันเองไม่มีลูกจ้าง ไม่มีพนักงานใช่ครับทำกันเอง ครับสองคน
เพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพนี่
ครับผม
ผ่านแน่นอน
ครับผม
เฮ้ยโอ้พี่นี่ก็ประทับใจจริงๆที่นี่เจ๋งเจ๋งเจ๋งอ่ะฝากไว้ด้วย
ครับผม ครับผม
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมจะไปต่อยอดนำเสนอร้านค้าดีๆแบบนี้ต่อไปวันนี้ผมพิธาตกอยู่ที่ร้านเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับถ้าไงสนใจสเต็กแล้วก็กาแฟแล้วเรามี snack box นะครับเจอที่ร้านยักษ์ปังๆได้นะครับครับผม
นะครับ ฝากไปด้วยนะครับในโซนบางมดนะครับมีเรื่องราวอะไรดีๆติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวเราไป CHANAVEE คราวหน้า ผมจะนำเสนอร้านลับๆดีๆเด็ดๆแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ทำไมสะอาดจังเลยพี่พี่ออกแบบเองเหรอพี่ถา
ใช่ครับ อันนี้ของเราก็นำมาจากที่จตุจักรเลยเพราะว่าเราร้านเก่าเราให้เขาเช่าพอช่วงโควิดก็เลยมาเปิดร้านที่บ้าน
สวยพี่สวยมากๆพี่
ครับ ครับผม
ขอขอบพระคุณสี่พันกรุ๊ปการบัญชี เอส เค Air and Service ตลาดไทยสมบูรณ์พระประแดง ชาบูไข่ พรดุษฎีคลังกระเบื้อง ข้าวแกงน้องเนยเพชรถึงยี่สิบห้า เจ๊สีข้าวมันไก่ตอนไหหลำ เจ้านางนวดแผนไทย หลวงพี่ปอพระประหลัดภูมิพชยธรรมโม ย่าจันโถกวน สุขคิริคาเฟ่ แม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อสาขาสุขสวัสดิ์ จ้าเอ๋บะหมี่ปูสาขาตลาดพระประแดง แม่แบนขนมไทยบางกระบัว มดยิ้มน้ำตาลดอกมะพร้าว ช่างอเล็กรีโนเวท ยี่สิบสี่ยำแซ่บ ลีกวงเฮงสาขาพระประแดง บ้านโรงไม้คาเนฟรอนต์ สมายเซฟประกันภัย ซินเต็กไลท์ เบเกอร์เฮาส์คอฟฟี่แอนด์เบเกอรี่ สดชื่นบ้านกระต่าย อิ่มฮับสาขาพระประแดง ก้าเหลียวลูกชิ้นปลาสาขาตลาดไทยสมบูรณ์พระประแดง และคอฟฟี่ริวเบเวอเรจแอนด์เบเกอรี่